ารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็เปิดเผยว่าตอนนี้พร้อมที่จะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยขณะเดียวกันเรื่องของวัคซีนก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครอบคลุมมากที่สุดค่ะ นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ประชุมได้พิจารณามาตรการและแนวทางการเปิดเมืองเพื่อรับนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยหากมีการประกาศให้โรคโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้โดยขอให้ทั้ง 25 อำเภอมีการรณรงค์เชิญชวนประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ป้องกันตนเองและคนรอบข้างอย่างน้อยให้ได้60%เพื่อความปลอดภัยและได้ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดในการเร่งฉีดวัคซีนกลุ่มนักเรียนก่อนเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับขณะเดียวกันได้มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดซื้อชุดตรวจ ATK จำนวน 100,000 ชุด เพื่อกระจายให้ทั้ง 25 อำเภอ ตามสัดส่วนของประชากร และมอบให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไปครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะเข็ม 3 เข็ม 4 ยังคงต้องรณรงค์พี่น้องประชาชนให้ไปฉีดกันเยอะๆนะคะ
ครับ